สวัสดีครับผม วันนี้ไม่ได้ทำงานนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาทำคลิปทำถุงเหยื่อนะครับ มีคนขอมาหลายคนแล้วนะครับ ว่าให้ทำถุงเหยื่อให้ดูหน่อยนะครับ อวนที่ผมจะใช้เป็นอวนดำนะครับ ขนาดตา1นิ้วนะครับ ส่วนความหนาของอวนจะเป็นเบอร์20ก็ได้นะครับ เบอร์22ก็ได้ วิธีตัดของผม ผมจะนับแนวตรงนะครับ นับเป็นตานะครับ แล้วก็ตัดตามแนวนอนนะครับแนวก่อนที่ผมจะตัดนะครับ ผมจะนับตา นี่นะครับ ผมนับ6ตานะครับ 1 2 3 4 5 6นี่นะครับ ตาที่6อยู่นี้ ผมจะมาตัดตรงนี้นะครับ ก็ตัดไปเรื่อยๆครับพอตัดเสร็จก็จะได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ ตัดตามแนวนอนนะครับ ตัดยาวไปเลยนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมานับตานะครับ เพื่อตัดซอยนะครับ ส่วนจะตัดกี่ตาก็อยู่ที่ว่าเราจะเอาถุงใหญ่ถุงเล็กนะครับ ของผมจะตัด12ตานะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นี่นะครับ ตาที่12อยู่นี้ มาตัดอยู่ระหว่างตาที่13นะครับ ตัดให้เข้ากลางนะครับ ดึงให้ตึงนะครับ อวนมันจะตัดง่ายครับ ตัดเสร็จก็จะได้แบบนี้นะครับพอตัดเสร็จแล้วก็เชือกมาร้อยดูก่อนนะครับ เชือกที่ผมใช้เป็นเชือก2มิลนะครับ วิธีร้อยนะครับ ร้อยระหว่างกลางครับ ร้อยเข้ากลางครับ ก็ร้อยไปเรื่อยๆครับ ขึ้นลงขึ้นลงร้อยมาบรรจบหัวเชือกนะครับ จะได้แบบนี้นะครับ ส่วนวิธีมัดก็แล้วแต่เราเลยนะครับ ผมจะมัดเป็นเงื่อนรูดนะครับ แบบนี้นะครับทำตุดที่หัวนี่ด้วยครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ของผมก็ได้ขนาดที่จะทำแล้วนะครับ ขนาดนี้ได้อยู่นะครับ ก็ตัดนะครับ ทำตุดที่หัวเชือกนิดนึงครับ เอาไว้เวลาเราดึงนะครับ เวลานี้เราจับที่ตุดนะครับ ดึงรูดเวลาใส่เหยื่อ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาตอนที่เราใส่เหยื่อเสร็จแล้วนะครับ ผมจะทำเป็นเงื่อนรูดเงื่อนดึงนะครับ แบบนี้นะครับ ประมาณแบบนี้นะครับ พอตอนเราจะแกะเราก็ กันเชือกมันรูดนะครับ เวลาปูหนีบมันจะ เอาเหยื่อออกไม่ได้นะครับ เวลาเราจะแกะเราก็ดึงครับ หรือว่าจะมัดแบบล็อกตายหนึ่งข้างก็ได้นะครับ นี่นะครับล็อกตายด้านนี้ล็อกตายนะครับ ข้อดีมันเวลาเราแกะมันจะเร็วกว่านะครับ เสร็จผมก็จะมาตัดอวนที่เหลือนะครับ ตัดตามแนวตั้งแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับซอยไป ซอยตามขนาดที่ตัดเมื่อตอนแรกนะครับ ของผมก็คือ12ตานะครับ ตัดทีเดียวแล้วก็มาร้อยเชือกทีหลังก็ได้นะครับ วิธีทำก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็จากกันไปก่อนนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ